พี่เกลือน่ะเป็นน้องวิทย์
มือเขากระเทศ น่าถูกต้องละ ทั้งนั้นสูงแล้วทั้งนั้นเป็นเด็ก เขากำลังไป เราผมนอนเล่นตั้งโดนเนี่ยเจ้าโทรมา นอนเล่นเลยไอ้สัตว์ที่บ้าน
เอาอีกบ่ข้อให้เต๋า
กำลังมา
ขายากเบียกอยู่
ถูกค้อนสวนพ่อยเขายันนะแม่
พริกเขียวเจ้าลง
หิวข้าวแล้วอารมณ์ตอนเนี้ย
แล้วรสชาติมันไม่ได้ออกหวานๆคือกระล่ำนี่แหละ
<laughs> หน้าก็ล่ำเลยหน้าน่ะ
ตรงหาหัว
ดันหนักมากขึ้นมาแล้วดันหนักตู้มา ดันหนักเดี๋ยว
เนี่ย บ่เราจะ อย่า ไปไม่ต้องมีไร นี่ก็เสียงแหลมด้วยเนี่ย
องลง
อันนี้องค์ลงแก
นี่ก็เสียงแหลมเนี่ย โอ้ยจะน้ำเขาไหล
หายเลยเดี๋ยวเลย
เบื่อแล้วอีกขามันเริ่มลงแล้ว
ตอน 18 นิ้วต้องล้อมเฮ็ดอย่างนี้โล
พี่ดันมาเนี่ย
ทำอะไรไม่ม้มเลยเนี่ย
ยืนยันหน่อยเดียวยืนยันหน่อยเดียว ยืนยันมาหน่อยเดียว
โอ้ย
หวนสองคนเรามันบ่มา
ครับ
ทำอะไรก็ไม่ม้มเนี่ย
เรากำลังตัดร้อยเทพอดีเลยอาจารย์นี้ ถ้าไปซื้อหมอลมเบรกมาได้พอดีเลยชุดเบรก
ผู้ใด
อยู่บ้านของเรา
โอ้ตายตายเอตายโอ้เดี๋ยวเอโอ้เอ
หมุนเลยได้ละ
สู่มาตรฐานคือสุดยอดเลย เด็กโกงไปแล้ว
บ่เกี่ยวเด้อ
เฮ้ย ต้องซื้อหัวดีๆนะครับ เพราะว่ามันคือแข็ง ซื้อสายคีนมาม้วนหนึง เอามาเฮ็ด
บ้านหัวใหญ่น่ะ แพง
เขาซื้อเป็นขายอยู่ ม้วนละ เดี๋ยวอาจารย์เอมาเดี๋ยวผมบอกไปหาซื้อเองดอก ตาม
แล้วโอนมาโอนมาก็บ่ไปซื้อเอง
ก็ได้ไปซื้อผมบ่รู้ ผมไปเรียกเอาเองผมแต่ของดีเลย
เงาเถอะวะ เราบ่มัดไว้อะ โอ้
มัดแต่ทางเจ้าก็พอ
มัดกกเนี่ยมัดดึงไปดึงไปให้ดิ
เอาเอา
โอ้ได้อยู่ บอด เล่น เล่นบ่ละเอาไว้หลัง
แล้วพอน้องนั่งเอ้ย
โอ้ย ขั้นว่ากระหม่อมฉันเบิดบุญเอาจังสี่ เดือปะหาง ตา ผลมากเกิดลมปนมใบดอกอ่อนใจ อัน ที่จริงแม่นเทพไทยลงมาลัดต้องขนาน ย่านมัดสีเมื่อท่านพระเวทานบุตรตานอย
5 โมง
ของดีใจนี่มันเริ่มหนองนี่หว่าที่ใบเบิกไปที่ใบเบิกเบิกกันเบิกไปน่ะ ใช่เลยอยู่ทะเบียนแล้วก็เสีย ว่าเฮ็ดไปอยู่นะ บ่มีว่าเฮ็ดไปอยู่นะ